สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง senam245 อีกเช่นเคย วันนี้นะคะเราจะเอาหัวข้อนี้มาทำเป็นคลิปยาวก็คือเขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรเนี่ยในตอนเนี้ยนะคะ เราจะใช้ไพ่ออราเคิลนะคะมาเปิดกัน ดูสิว่าเขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร เราจะเปิดทีเดียวนะ เพราะว่าเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะ แอบลุ้นว่าไพ่มันจะออกมาแบบไหนนะคะ เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ ครบหรือยัง ครบแล้ว โอเค นะคะแถมให้ใบนี้ใบหนึ่งใบสุดท้าย ก็จริงๆแล้วสิ่งที่เขาอยากจะฝากมาบอกก็คือเหมือนอารมณ์ประมาณว่า เนี่ย อย่าไปสนใจใครได้ปะ เหมือนแบบว่าหึงหวงนะเนี่ย คนคนนี้อาจจะบอกว่าฉันหึงหวงเธออยู่นะจ๊ะ อย่าไปสนใจใครได้ปะ เขารู้นะว่าคุณน่ะ คือเหมือนแบบมีคนมาชอบ มีคนมาสนใจเยอะนะคะ หรือมีคนกำลังแบบว่าเข้าหาคุณอยู่ แล้วคุณก็น่าจะกำลังดูอยู่ว่าแบบคนนี้น่าสนใจไหม คนนี้คนนั้นยังไง อะไรประมาณเนี้ย แล้วเขาก็รู้สึกว่า อย่าไปสนใจใครได้ปะ สนใจฉันสินะ มีฉันคนเดียวสิ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะเขาอะอยากจะบอกว่า เฮ้ย เขาอยากที่จะเหมือนแบบได้คุณมาครอบครองอะ นะคะ รู้สึกว่าอยากให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยด้วยนะ แบบว่าช่วยประทานพรให้เราสองคนได้อยู่ด้วยกันได้ไหม อะไรได้ไหม คือตอนนี้เครียดมากเลยจริงๆก็อยากจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นกับคุณเต็มไปหมด หรือว่าอยากจะใกล้ชิดอาจจะแบบอยากจะสมมุติเนาะ จับมือถือแขนถ้ายังไม่เคย หรืออาจจะอยากกอดอยากนั่นอยากนี่ แต่มันเหมือนเป็นอารมณ์แบบว่าคิดเราก็ได้แต่แบบต้องทิ้งความคิดนั้นไปอะ เหมือนอารมณ์แบบคิดแต่ทำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ย เพราะว่าเหมือนเราสองคนอาจจะต้องเป็นความสัมพันธ์แบบในความลับไหมอะไรไหมนะคะ ตัวเขาเองอยากจะรู้เหมือนกันนะว่าตอนนี้คุณมีใครในใจแล้วหรือยัง หรือว่าคนในใจนั้นน่ะเป็นเขาไหมนะคะ เขาอยากจะถามเนาะ คนในใจอะที่เธอมีอยู่ตอนเนี้ยเป็นใครใช่เขาหรือเปล่านะคะ แล้วถ้าอยากเป็นไปได้จริงๆก็อยากจะชวนออกไปเที่ยวนะ อารมณ์ประมาณว่าเราอะไปเที่ยวกันสองคนไหม อยากจะใช้โอกาส อยากจะใช้แบบว่าอยากให้มีโอกาสที่เราแบบได้อยู่กันสองคน 2ต่อ2นะคะ เหมือนเขาอาจจะบอกว่า คือเขารู้สึก happy มากเลยนะ การที่ได้พูดได้คุยกับคุณนะ เขารู้สึกว่าเฮ้ยคุณเป็นคนที่น่ารัก คุณเป็นคนที่แบบ แบบตลกอ่ะ แล้วก็แบบน่าจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ดีมาก แล้วก็มีแต่คนอยากคุยกับคุณ ซึ่งเขารู้สึกว่าไม่อยากให้ใครมายุ่งมาคุยด้วยเลยอะไรเงี้ย โดยเฉพาะในวงแบบ ถ้าสมมติเนาะเป็นวงแบบวงเขาเรียกอะไรอะ วงเพื่อน วงวานเหมือนแบบวงสังคมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ด้วยกัน คุยกันสนุกเฮฮาเขารู้สึกว่ามีแต่คนอะแย่งอยากจะคุยกับคุณ แล้วตัวเขาก็แบบไม่ต้องสนใจใครเลยได้ปะ คุยกับฉันคนเดียวพออะไรอย่างนี้ เนาะ แบบไม่ต้องสนใจใครทั้งนั้นนะจ๊ะ แล้วเขาก็อยากจะบอกให้คุณรู้ว่าเนี่ย ตอนนี้เขากำลังพยายามเข้าหาคุณอยู่นะ พยายามอ่อยคุณอยู่นะ คุณรู้หรือเปล่า ฉันอยากให้ความสัมพันธ์อ่ะ มันพัฒนากันไปมากกว่านี้นะ ตอนเนี้ย ฉันกำลังที่จะค่อยๆค่อยๆค่อยๆสร้าง ค่อยๆปรุงรสนะ ความรักของเราให้มันออกมา เป็นรสชาติที่หอมหวาน หอมหวน แล้วก็มีความสุขนะคะ เหมือนอารมณ์ประมาณว่า ตอนนี้กำลังศึกษาดูใจกับเธออยู่อะ อารมณ์ประมาณนั้นน่ะ เธอรู้ไหมเนี่ยนะคะ หรือว่าอยากจะทำให้ รสชาติของความรักของเราเป็นอะไรที่แบบมีความสุขลงตัวกลมกล่อมนะคะ ตัวเขาเองอะเขารู้สึกว่าบางครั้งคุณก็ดูเหมือนมีโลกส่วนตัวเนาะ เหมือนแบบไม่สนใจใครเลย แล้วก็ไม่สนใจเขาด้วยอย่างเงี้ย บางทีอะเวลาที่คุณนิ่งๆแล้วไม่สนใจใครเขาเนี่ย อยากที่จะเข้าไปแบบเฮ้ยเธอเป็นอะไร อยากจะดูแล อยากจะแบบเทคแคร์ เธอเป็นอะไรหรือเปล่านะคะ คุณจะรู้หรือเปล่าว่าคนคนนี้เขาแคร์คุณมาก แล้วก็คอยแอบมอง แอบดู แอบส่องคุณอยู่ตลอดนะคะ แล้วเขาก็อยากจะถามคุณเหมือนกันนะว่า เธอรู้หรือเปล่าเนี่ยว่าฉันน่ะกำลังชอบเธออยู่ กำลังเข้าหาเธออยู่ เธอรู้ไหม เหมือนแบบ เหมือนคุณทำท่านี่เหมือนแบบ อะไรหรอ ไม่รู้เรื่อง อะไรเงี้ย ฮะ อะไรหรอ อะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่เขาเข้าหาคุณอยู่ คุณรู้ไหมนะ แล้วเขาก็อยากจะบอกว่า เขารู้สึกว่าเหมือนความสัมพันธ์มันเริ่มดูเป็นรูปเป็นร่าง หรือดูแบบมันน่าจะเป็นไปได้นะเรื่องราวของเราอะ ทำให้แฮปปี้มีความสุขนะตอนเนี้ย นะคะ แล้วก็เขาอยากจะบอกว่า เนี่ย จริงๆแล้วอะ เขาอะก็กลัวเหมือนกันนะ คือตอนเนี้ยเขาอะกำลังที่จะวางกับดักให้คุณมาตกหลุมรักแหละ แต่เขาก็ไม่รู้ว่าคุณจะมาตกหลุมไหม หรือว่าเขาเองเนี่ยจะตกหลุมซะเอง <laughs> จะตกหลุมกับดักของตัวเองซะเองอะไรเงี้ย แล้วมันจะทำให้แบบสุดท้ายคุณหนีเขาไปหรือเปล่า คุณทิ้งเขาไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย เกิดถ้าเขาทำอะไรพลาดขึ้นมาเงี้ย ก็อารมณ์ประมาณว่ากลัวคุณทิ้งอ่ะ นะคะ แล้วเรามาเปิดไพ่ข้อความอีกสัก5ใบดีกว่า เขาอยากบอกอะไรกับคุณไหนดูสิ คุณคนเดียวเท่านั้นที่ฉันรักไม่มีใครแทนที่คุณได้เลย ก็คุณคือคนเดียวที่เขาชอบละกันอะใครก็แทนที่คุณไม่ได้นะคะ ฉันจะกลับไปหาคุณเร็วๆนี้อะถ้าตอนเนี้ยยังไม่ได้แสดงออกอะไรมากมายหรือดูนิ่งๆอะ เดี๋ยวก็มานะเร็วๆเนี้ยนะคะหรือเดี๋ยวก็ถ้าใครที่หายไปก็ใกล้จะมาตอบแล้วล่ะนะคะ ฉันอยากเป็นแฟนคุณโอ้โห ก็อยากเป็นแฟนเนาะอยากมีสถานะนะ ฉันไม่เข้าใจทำไมคุณถึงปล่อยให้ฉันรอนานเนี่ยบางทีเขาก็รู้สึกว่า เหมือนคุณแบบ ก็ไม่ได้ดูเหมือนจะสนใจเขาบางทีก็ดูเหมือนสนใจคือเขาดูไม่ออกอะอยากให้คุณแสดงออกอะไรบ้างเนาะที่เขาคิด ฉันอยากเดินจากคุณไปอะแต่อีกใจนึงก็อยากเดินจากคุณไปยังไงเนี่ยฮะคนคนนี้นี่ดูแบบสับสนนะสับสนในตัวเองขออนุญาตเอาไว้ข้างบนเพราะว่า มันสะท้อนแสงอะ เนี่ยเหมือนแบบอีกใจนึงก็อยากเดินจากไปแล้วยังไงคุณเป็นคนแรกที่ทำให้ฉันใจสั่นไหวอะก็แอบหวั่นไหวกับคุณอยู่อะไรอยู่นะคะคนคนนี้อุ๊ย อีกสัก 3-4 ใบสิเปิดเพลินเนาะว่าจะเปิดสัก5ใบนี่กี่ใบแล้วเนี่ย 1 2 3 4 5 6อะ คุณยังจำฉันได้ไหมเขาอารมณ์ประมาณว่าแบบเฮ้ย แสดงว่าคุณและเขาอะอาจจะเคยมี เหมือนแบบยังไงเขาอาจจะอยากจะถามเราว่าคุณแบบเคยแบบจำเขาได้ไหมถ้ากรณีที่แบบว่าห่างหายกันไปสักระยะหนึ่งนะคะหรือ ถ้าไม่ใช่ก็อาจจะอยากจะถามว่าคุณคิดถึงฉันบ้างหรือเปล่านะคะ คุณคือสเปคของฉันเลยนี่ ตายละเธอเป็นสเปคของเขานะ ฉันต้องการเวลาทบทวนความสัมพันธ์ของเราอะให้เวลาเขาไปสักหน่อยคุณทำให้ฉันผิดหวังอะผิดหวังเรื่องอะไรไม่รู้เนาะ แต่เขาก็รู้สึกว่าชอบคุณมากแหละอาจจะผิดหวังตรงที่แบบเห็นมีใครเข้ามาคุณก็ คุยกับเขาหมดหรือเปล่าเนาะคือเขาไม่อยากให้คุณคุยกับใครอะคนคนเนี้ย นะคะแต่ว่าต้องการเวลาเนี่ยอย่างที่บอกกำลังปรุงความรักปรุงรสชาติของความรักให้มันสุกงอมอยู่ <laughs> อ่ะ อุ๊ย เอาละกันเนาะไม่เอาอะ สับดีกว่า นะคะไพ่อยากบอกอะไรอะ ไพ่บอกว่า ให้คุณแบบว่ายึดมั่นละกันนะคะในความต้องการของตัวเองอารมณ์ประมาณว่าถ้าเขาจะเข้ามาเขาต้องชัดเจนนะเขาต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะนะคะคือยึดมั่นในความต้องการของตัวเองไป นะคะซึ่งมันเป็นเรื่องดีนะเนี่ยแล้วเดี๋ยวคุณจะมีความสุขนะมีช่วงเวลาที่มีความสุขแฮปปี้กับเขาเนี่ยแหละ คุยเฮฮานะคะมองว่ากำลังจะมีช่วงเวลาดีๆเกิดขึ้นนะคะกับคุณและเขา เนี่ยเราก็มองว่าเดี๋ยวทั้งสองคนเนี่ยจะแฮปปี้ต่อกันมากเลย นะคะเดี๋ยวมันจะมีอะไรที่ทำให้เราสองคนเนี่ยกลับมาคุยกันดีอะไรกันดีแล้วคุณก็จะรู้สึกแฮปปี้นะคะสำหรับคนที่ห่างหายกันไปเนาะแต่ถ้าไม่ได้ห่างหายกันไปก็เป็นอารมณ์แบบว่าอุ๊ยคุยกันแฮปปี้มีความสุขอะไรอย่างงั้นนะคะ นี่เราก็มองว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันยังไปต่อกันเรื่อยๆนะ เพราะว่าต่างคนต่างก็จะประคับประคองกันไปอะไรกันไปนะคะ แล้วก็สุดท้ายมองว่า คือ ยังไงอะเดี๋ยวต่างคนต่างก็จะรู้สึกรักกันหรือชอบกันมากกว่าเดิมอะ เออนะคะเราก็จะรู้สึกได้เลยว่าคนคนนี้ มีความสำคัญ ต่อคุณนะมากขึ้น เขาเองก็จะรู้สึกได้ว่าคุณน่ะสำคัญกับเขาหรือชอบ หรือว่าเขาก็จะชอบคุณมากขึ้น งงไหม ไม่งงเนาะ คือต่างคนต่างก็จะเห็นความสำคัญของกันและกันมากขึ้นละกัน นะคะ ความสัมพันธ์นี้มันเลยเป็นอะไรที่แบบ จะมั่นคงแข็งแรงกันมากขึ้นน่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าก็ปล่อยมันไปนะคะ จอยๆกับมันไปก่อนเนาะ ตอนนี้มันอาจจะยังไม่มีอะไรที่มันซีเรียสมากมายนักนะ ก็ enjoy กับมันไปก่อนนะคะ ในความสัมพันธ์เนาะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้านะ แล้วก็ถ้ายังไงก็ทักคอมเมนต์ทักทาย กดไลค์กดแชร์กันได้นะคะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ